มะพร้าวต้นนี้นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทนอยู่เพื่อใบและก็น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะมีลูกมีผลออกมาให้ได้ชมนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเข็มพรจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ เหมือนน้องจะไม่รอดนะคะ แต่ว่านะคะ น้องนะคะก็ยังคงอยู่นะคะ คงอยู่นะคะ เดี๋ยวลำต้นของน้องนะคะ นี่ก็ยังไม่แห้งนะคะ ก็ยังไม่แห้งเนาะ แต่ว่านะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ปกติเนาะ เดี๋ยวเข็มพรจะแพนกล้องให้ดูนะคะ ปกติใบของต้นมะพร้าวนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะแตกใบแตกยอดออกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นก้านนะคะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องยังคงอยู่ต่อนะคะ แต่ใบของน้องนะคะ ก็แตกออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าใบของน้องเขียวมากๆเลยนะคะ ทุกคนเขียวมาก ถึงแม้ว่านะคะ รูปลักษณ์นะคะ จะไม่ค่อยปกติเหมือนต้นที่อยู่ข้างๆกันนะคะ แต่ใบของน้องเขียวขจีมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงกลางนะคะ ตรงกลางของน้องนะคะ จะเย้ลงมาทางด้านซ้ายมือของเข็มพรนะคะ ก็เลยทำให้น้องนะคะ ไม่สามารถที่จะยื่นขึ้นไปข้างบน และแตกกิ่งแตกใบโน้มลงมานะคะ แต่ว่านะคะตัวก้านของน้องที่โน้มลงมานะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มที่จะแห้งแล้วนะคะ แต่อีกไม่นานนะคะ น้องก็จะมีใบตัวนี้นะคะ ออกมาทดแทนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ที่มารับชมต้นมะพร้าวและมาเอาใจช่วยน้องมะพร้าวต้นนี้กับเข็มพรนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย